ที่รัก Arrival <laughs> สู้ๆสวีฮาร์
นั่นนั่นคือเขาลูกที่เราตั้งใจจะขึ้นไปนะคะคุณผู้ชมนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะตามขึ้นไปนะคะก็ไม่ได้ไกลเกินไปเนาะ จะตามขึ้นไปค่ะคุณผู้ชมนะคะเนาะข้างบนจะสวยมากเห็นเขาพูดกันนะคะ นี่ เรามาถึงครึ่งเขาแล้วนะคะคุณผู้ชม ข้างบนนี้มองลงไปเดี๋ยวจะหมุนช้าๆให้ดูนะคะเนาะ เราขึ้นมาครึ่งเขาเนี่ยนะดู แฟนเดินตามไม่ทันค่ะ โอ้ยสงสารแก วิวสวยนะอยู่ข้าง อยู่ข้างบนแล้วถ่ายลงไปสวยๆ โอ้ เดี๋ยวเราหมุนช้าๆไม่ให้คุณผู้ชมเวียนหัวนะคะเนาะ โอ้
แล้วก็ลุยต่อนะคะเนาะ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว นี่สเต็ปเดินเป็นอย่างนี้โอ้ กลัวลื่นนะ โอ้ย มีแต่ก้อนหินนั่นน่ะ เขาทำทางเดินไว้ Slippery sweetheart be careful okay เดินไวไม่ได้ ไม่ใช่ง่ายๆนะ เดินขึ้นมานี่ โอ้ เดี๋ยวก็ถึงแล้วแหละ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว ต้องลุยต่อ ลุยต่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลื่นลื่น ฝันจะเป็นจริงแล้วนะ ดูใกล้แล้วนะคะเนาะ อีกอึดใจเดียวนิดเดียวก็ถึงแล้วนะคะนะ ใกล้ถึงแล้ว เราเดินขึ้นมาไม่ใช่ใกล้ๆนะมองลงไปดูสิ ไม่ใช่ใกล้ๆนะ หัวฉันก็เดินไม่ทัน แกเหนื่อย กระโดดเลี้ยวไป อายุห้าสิบสองปีแล้วนะ ไม่ได้หัวเราะเยาะนะ แต่น้องแข็งแรงมากเลย อีกนิดนะ ลุยต่อ ใกล้แล้ว ลุยต่อแต่เรื่องของเรื่องมันลื่นนะสิเนี่ย มันลื่นนะสิเดินอีกสักประมาณ ห้านาทีก็ถึงแล้วแหละ ถึงยอดเขาแล้วแหละ นี่ ยิ่งสูงขึ้นมายิ่ง หิมะเยอะแบบเนี้ย นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะนะ ใกล้จะถึงแล้วนั่นนะนั่นนะไปนิดเดียว เดี๋ยวเราเดินตามไปเนาะ นะคะนะ โอ้ย โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งถ่ายตะกี้เนี่ย ไม่ใช่เครื่องนี้นะ <laughs> ถ่ายจนแบตหมดไปแล้วหนึ่งเครื่องนะคะนะ มันเย็นจัดไง มันเย็นมันก็เลย เอ่อ โทรศัพท์มันก็เลยแบตจะหมดเร็วนะคะนะ เครื่องนี้เวลาถ่ายแล้วมันจะไม่นิ่งก็ขออภัยด้วยนะคะนะ อีกเครื่องหนึ่งหมดตั้งแต่ยุ่นนู่น อยู่ถก อยู่ที่แอ่งน้ำนะ ใกล้แล้ว โอ้ย โอ้ย อยากจะบอกว่าโอ้ย กว่าจะขึ้นมาถึงได้ คุณผู้ชมเอ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว โอ้ย ยอดเขามันเป็นอย่างนี้ โอ้ย โอ้ ที่รัก Arrival <laughs> สู้ๆ sweetheart sweetheart I proud of you sweetheart สูงมาก นี่ข้างบนอีกนิดนึง นั่นนะ กี่นาทีแล้วเนี่ยวิดีโออันเนี้ย
เอาละค่ะเราต้องเตรียมพร้อมที่จะไปยืนบนยอดเขานะคะคุณผู้ชม
นี่คือยอดเขาจริงๆ ถึงแล้ว
ลมแรงสุดยอดเลยนะคะตรงเนี้ยนะคะนะนะต้องลบเสียงออกเลยนะคะนี่ถ่ายนิ่งไม่ได้เลยมันลมมันจะพัดจนโทรศัพท์จะตกกันนะคะ แต่พอมาถึงจุดนี้นะนาคานเอาเลยเชื่อไหม <laughs> แต่แม่งโคตรมันเลยอ่ะโอ้ยสนุกโอ้ยเนาะไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนเลยเนาะเนาะยอดเขาลมแรงมาก ยอดนี้เลยแหละนะ โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย โอ้ เดี๋ยวนาก็จะไปแอบตรงเนี้ยน่านะข้างโขดหินน่ะนะ
มานั่งแอบอยู่โขดหินด้วยดิ โอ้โห ลมแรงขนาดนี้เลยอะ